สาระน่ารู้ทางการเงิน โครงการเครือข่ายการเงินไทย สานสายใยสู่ใจประชาชน โดยธปท.อาสา V10 จังหวัดเชียงใหม่ กลโกงทางโทรศัพท์ ความกลัว ความโลภ และความรู้ไม่เท่าทันของเหยื่อ เป็นสิ่งที่มิจฉาชีพมักใช้หลอก โดยหลอกเหยื่อว่าถูกอายัดบัญชีเงินฝาก และเป็นหนี้บัตรเครดิต เมื่อมิจฉาชีพหลอกถามข้อมูลจากเหยื่อแล้วพบว่าเหยื่อมีเงินในบัญชีเป็นจำนวนมาก จะหลอกเหยื่อต่อว่า บัญชีพวกนั้นพัวพันกับการค้ายาเสพติด หรือติดปัญหาการฟอกเงิน ให้เหยื่อโอนเงินทั้งหมดมาตรวจสอบ หรือจะเป็นข้ออ้างการคืนเงินภาษีที่จะถูกใช้ในช่วงที่มีการยื่นภาษี และมีการขอคืน โดยมิจฉาชีพจะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรแจ้งว่าเหยื่อได้รับภาษีคืนเป็นเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งจะต้องยืนยันรายการและทำตามคำบอกที่ตู้ ATM ซึ่งแท้จริงแล้ว ขั้นตอนที่มิจฉาชีพให้เหยื่อทำนั้น เป็นการโอนเงินให้กับมิจฉาชีพ และสุดท้าย มิจฉาชีพจะอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่บริษัท หรือตัวแทนองค์กรต่างๆ แจ้งข่าวดีแก่เหยื่อว่า เหยื่อได้รับเงินรางวัล หรือของรางวัลที่มีมูลค่าสูง เมื่อเหยื่อหลงเชื่อ จะหลอกให้เหยื่อโอนเงินค่าภาษีให้ ซึ่งวิธีป้องกันนั้น ประชาชนไม่ควรที่จะโลภอยากได้เงินรางวัลที่ไม่มีที่มา ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลทางการเงินแก่บุคคลอื่น ไม่ทำรายการที่ตู้ ATM สิ่งที่ควรทำเมื่อตกเป็นเหยื่อ ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าของสถาบันการเงิน เพื่อระงับการโอนและการถอนเงิน หากไม่สามารถระงับการโอนเงินได้ ให้รวบรวมหลักฐานและข้อมูลต่างๆ แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมทั้งลงบันทึกประจำวัน ณ ท้องที่เกิดเหตุ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการระงับการถอนเงินออกจากบัญชีที่โอนไป หรือแจ้งเบาะแสไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI